สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแท็กเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเมื่อนี้ มา รีวิวคูโบต้า สี่สิบ แรงคานบนนะครับผมคานบนครับคานโค้งนะครับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องคันนี้มาจัดโปรนะครับ จัดโปร คลิปก้อนหน้านี้ผมจำไม่ได้ว่าลงขาย สามแสนห้าพันหรือว่า สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นี่แหละครับ คลิปนี้มาจัดโปรก็เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับมาดูครับพี่น้องครับ สี่สิบแรงตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวเด้อพี่น้องนอกนั้นติดจองหมดแล้วครับ ตัวรถกับสีสันเดิมๆ ส่วนท่านใดที่ว่าหาสามเก่าอยู่ฟังขุนมีอยู่สองคันเด้อพี่น้อง อุปกรณ์มือหนึ่งมือสองก็โทรมาติดต่อสอบถามได้เด้อครับผม อ่ามาเบิ่งคันนี้ครับผม สีสันเดิมนะครับ สีสันเดิมๆ จดทะเบียน ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยางหน้าหลัง เดิมนะครับยางหน้าบ่มั่นใจยางหน้าน่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะครับแต่ว่ายางหลังนี่เป็นยางหลังเดิม คันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงช่วงลงช่วงล่างก็โอเคอยู่ครับผม ราคากับพ่อๆกับ แอล สามสิบหก เป็นขั้นบนขั้นบนกับประโยชน์กับสิยกใบมีดได้สูงนะครับ ขามขั้นหน้าขามซึ่งกีดขวางกับค่อนข้างจะ ขามง่ายเพราะว่าสี่สิบแรงสามสิบหกแรงเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างจะบ่สูงนะครับผมเป็นรถค่อนข้างเตี้ย ครับสิ้นหลอกกับบ่เคยแก่ดอกครับพี่น้องทั้งสองฝั่ง ฝาไฮดรอลิกบ่เคยเปิดครับ พี ที โอ ก็ใช้งานน้อย ใช้งานน้อย ยางหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผานหลังนี่ติดมากับรถเป็นผานหกตาสร้างครับ ราคาเบาๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเดี๋ยวทดสอบการเทสงานให้เบิ่งครับ เครื่องกับน้ำบ่ดันบ่ไอดอกครับพี่น้อง แต่ว่าแบตกะ สิมีอ่อนๆแหน่จักหน่อย ลูกปืนล้อหน้าฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาแน่นนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับ ลูกปืนล้อหน้าฝั่งซ้ายแน่นครับผม ลูกหมากแน่นนะครับ โฟวิว สองล้อครบกันปกติ ข้านหนากะ ถือว่าเหลือหลายตัวตั้งก็ยังเหลืออีกหลายอยู่ครับ ยกหางไว้หางบนลงเองนะครับพี่น้องครับ พร้อมใส่พร้อมสอยปีหกหนึ่งครับราคาจัดโปร สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจะส่งฟรีห้าร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้อ สนใจกับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผม ส่วนท่านใดที่หาสี่สิบแรงฐานเนี่ยจักหน่อยเด้อกำลังคัดรถมาอยู่ครับสี่สิบแรงสามสิบสองแรง ประมาณนี้ครับผมสนใจกับโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ขอบคุณทุกท่านครับขอให้เฮงๆรวยๆครับผมบ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแท็กเตอร์ครับสวัสดีครับ